สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเสนอคลิปง่ายๆจากคำถามที่ ทุกท่านเกิดข้อสงสัยนะครับ ก็ เกิดจากเวลาที่เราโหลดแอปแอปหนึ่งมา ซึ่งบางทีเป็นแอปฟรีหรือว่าแอปที่มีการซื้อภายในแอปนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ย กดไปแล้วกดซื้อไปเรียบร้อยแล้วหักเงินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ลบแอปทิ้งไปหรือไม่ต้องการจะใช้แล้ว เกิดยกเลิกไม่เป็น หรือไม่ทราบว่าจะยกเลิกแอปที่เราเสียเงินเนี่ยตรงไหน บางครั้งแอปเนี่ย มันจะมีการทำงานแบบว่าเป็นแอปฟรีก็จริง แต่ว่าเวลาโหลดมาใช้งานเนี่ย มันจะทำการหักรายเดือน หักรายสัปดาห์ หรือว่าหักเป็นรายปี ทีนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละแอปนะครับ บางคนอาจจะกดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ทีนี้ผมก็จะมาพาไปดูวิธีการที่จะยกเลิกการ สมัครรับ หรือว่า unsubscription นะครับ ก็ทีนี้ผมมีตัวอย่างของผมอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจของผมเอง เนื่องจากที่ผมเนี่ย เล่นเกมบนมือถืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีเรียกเก็บรายเดือนด้วย เวลาที่เราใช้งานตัวเกมเนี่ย มันก็จะให้สิทธิพิเศษกับเรา ทีนี้เราก็ต้องเสียเงินแลกมันไป ทีนี้ผมก็จะพาไปดูครับว่า ตัวอย่างวิธีการยกเลิกการสมัครรับ การชำระเงิน รายสัปดาห์หรือรายเดือนต่างๆเนี่ย มันทำยังไง มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยเปิด iPhone ขึ้นมาเลย หรือจะเป็น iPad ก็ใช้แบบวิธีเดียวกันนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า ของตัวเครื่องนะฮะ ไปเลื่อนไปที่ด้านบนสุดนะครับ ที่เป็น iCloud ที่เป็นชื่อของเรา ทีนี้ก็จะเห็นเมนูนะครับ ว่า จะมีชื่อมี password มี subscription ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย อย่างตัวอย่างเนี่ย จะเห็นว่าของผมเนี่ย มีการกดสมัครรับไว้ เป็นจำนวนเงิน 29 บาทต่อเดือนนะครับ ก็เขาจะเขียนรายละเอียดบอกว่า 1 เดือน แล้วก็เห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆตรงด้านบนนะครับ next billing date วันที่ 4 June 2020 นะครับ ก็คือ รอบบิลถัดไปที่มันจะทำการหักเงินอัตโนมัติเนี่ย จะอยู่ที่วันที่ 4 เดือนหน้า เดือนนี้เดือนพฤษภานะครับ ก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยต้องการจะปล่อยให้มันหักเงินอัตโนมัติ ไม่ต้องการมากดซื้อใหม่ ผมก็ปล่อยไว้เฉยๆอย่างนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะใช้ฟีเจอร์นี้ของตัวเกมนี้อยู่แล้ว ทีนี้ในกรณีที่บางท่านเนี่ย ไปเผลอกด โดนแอปที่มันหลอกเรา หลอกว่าใช้ฟรี แต่ว่าจริงๆแล้วมันคิดเงินเรา โดยที่บางท่านเนี่ยใส่บัตรเครดิตไว้กับตัว Apple ID นะครับ วิธีการยกเลิกก็ตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ cancel subscription กดไปเลย ทีนี้ก็จะมี ปุ่ม confirm กับ not now ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการกด confirm ซะ แต่ว่าสังเกตนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณกด confirm เนี่ย มันจะเป็นการหยุดการรับสมัครรับเดี๋ยวนี้ แต่ว่ายังสามารถใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ที่เราเสียเงินไปแล้วเนี่ย ได้จนถึงวันที่ 4 June 2020 ทีนี้ผมก็ต้องการกด confirm เลยทันที รอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะสังเกตว่าเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยมันหายไปแล้ว ซึ่งหมายความว่า เราเนี่ยจะไม่ถูกเรียกเก็บเงิน ในรอบบิลถัดไปอีกแล้วนะครับ จากตัวหนังสือด้านบนเล็กๆ มันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า expire วันที่ 4 ก็คือจะใช้สูงสุดได้ถึงสิ้นสุดวันที่ 4 นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับมาเสียเงินซื้อฟังก์ชันนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็เข้าไปกดซื้อจากในตัวแอปพลิเคชันเหมือนเดิมนะครับ แล้วพอเรากลับเข้ามาที่หน้านี้เนี่ย มันก็จะขึ้นว่าเราทำการต่ออายุ แล้วก็บอกวันหมดอายุเหมือนเดิมเช่นกัน ทีนี้ผมก็ยกเลิกผมก็กด done เรียบร้อยที่มุมขวาบนนะฮะ โอเคครับผมเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ เผื่อถ้าใครเกิดเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย ก็ลองเข้ามาเช็คกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นี่ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ